ใครจะกล้าเล่นมันวะ
ไหนอะ ไปซิงอยู่ไหน
ไปซิงอยู่ข้างหลังรู้สึกว่าไปซิงอยู่ข้างหลัง
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ซิงหน่อย
เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครถือเลยวะ
ป้ายซิงอยู่ไหนวะ
ป้ายซิงอยู่นู้นขอป้ายซิงหน่อยขอป้ายซิงป้าหมู
ขอป้ายซิงหน่อยครับ ซิงซิงเอาอันเล็กเอาอันเล็กเอาอันเล็ก
อันเล็กอันเล็ก
เอาอันเล็ก
เรียงมาเรียงมาเรียงเอาไว้น้องเอาไว้
ไปกลับไปกลับ
ไปกลับมีแล้วกลับมาไว้กลับมีแล้วเอาซิงมา
กลับกลับกลับมียังกลับมีแล้วใช่ไหม
ขอซิงอย่างเดียว
ขอซิงอ่ะ
ป้าหมู ขอซิงหน่อย หน่อย
เอาอันเล็กอ่ะเอาอันเดียว
เอาอันเล็กเอาอันเล็ก
เอาเล็กอันเดียว
พี่จอย
พี่จอยพี่จอยพี่จอยฝากซิงหน่อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นฝั่งนู้น
อ่ะฝั่งซิงก่อนฝั่งซิงฝั่งนี้ก่อน
ไปนิวเอาไปนิว
อ่ะไปนิว ไปนิวฝั่งนู้น
นั่นไง
ทุกคนรู้สึกจะแพ้กันหมดเลยนะเนี่ย
ไม่อีไว้มันนี่อยู่แล้วไง อีไว้กับกัสมันนี่กันอยู่แล้ว
ยากอะนิวอ่ะ
ขำกันอยู่ ไม่ได้หรอกหลุด
บอกให้ไปเล่นเล่นเห็นไอ้ไว้แป๊บเดียวก็หลุดละ
อืม
กราฟสู้ๆลูก
รู้จักยิ้ม
เต็มห้องแม่เลย
เขา
ไม่เอามันไม่เอามัน
เลือกได้ด้วยเหรอ
ได้ เอาซิงเอาซิงซิงอ่ะ
เอาซิงก็ตายเอาซิงก็ตาย ยังยืนยันอยู่ยังยืนยันอยู่เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
คือต้องให้เพื่อนเป็นคนนี้
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
เอาอีกมา
บายบายจี้อย่าจี้เอว บายบายจี้อย่าจี้เอว เดี๋ยวร้องไห้โอ๊ย สู้ๆลูก
กลับมาไปแกล้งพี่ลูก เฮ้ยเอ๊ะ ใครอ่านหน่อยนะใครอ่านหน่อยนะแบตแม่หมดใครอ่านหน่อย ใครอ่านหน่อยแบตแม่หมด
เฮ้ย
งานดีอ่ะ
ไม่กล้ากับน้องเลย อืมอืมแบบ
อุ้ยลูก
แต่เดียว
กูเม ไม่รู้ว่าเขาเขาเกิดอาการ อาการอะไรอาการทุกทีอ่ะ แกล้งแล้วน้องแกล้งแล้ว
กดจริงไหมกดจริงเลย
ไม่โดนอะไรระวังลูก
โอ้ย
อะไรเจ๊
เฮ้ย
จับโดนสิว
ก็หนูไม่ได้ถ่ายเลยพี่มามามา
เก็บปากหน่อยเก็บปากหน่อยไว้เก็บหนวดหนวดหนวด
ไม่กล้าสะบัดน้อง
ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยนี่แรงสุดแล้วแรงสุดแล้ว
ไม่เบา
ไหนลองหน่อยสะบัดตัวเองนั่นน่ะไม่ใช่สะบัดน้องเลยอ่ะ เบาลูกเบา เออมันมันสะบัดตัวเอง
ไม่ไว้ใจเลย
นึกไว้เวลาเบี่ยงเป็นยังไง ไม่ได้ไม่ได้โดนน้องเลยอ่ะ ของมันต้องบังเสาอ่ะ
ขอขอแต่งงานเลย
แขนก็จะสั่น
ตายตายตาย นี่เป็นไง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 หน้าต่างกันไหมล่ะ
ต่างป่ะ
อะไรอ่ะหน้าต่างกันเลยอ่ะ
สะบัดแบบสะบัดแบบ ตะกี้เนี่ยสะบัด
เลยอ่ะ
ตะกี้เนี่ยสะบัดตัวเองเลยนะ
เอาไปไหมอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เขาไม่นั่งลงไปไม่ได้ใช่ไหม มันเปียกมันเปียกใช่ไหมไม่มีกระดาษอะไรหรอ
ทิชชู่อยู่ในกระเป๋าหญิงอะก็ในกระเป๋าเลย
มันไม่พอหรอกดูดีนะมันเป็น
คือเราเหมือนดูละครไล่กันเลยนะ
ได้เราได้มันเขาว่าแบบเรา ยิ้มแล้วนะ แค่สะกิด
เอากุญแจรถกระเป๋าเนี้ยไปเอาใต้เบาะหญิงมีเสื้อกันฝนอยู่ นี่ฝั่งนี้
เนี่ยเหรอ
เออมอไซค์สีม่วงอ่ะมันมีเสื้อกันฝนอยู่อ่ะมันไม่ได้ใช้หรอก
ไม่เป็นละสิ
เปิดข้างหลัง
อะไรไม่เป็นละสิ
ไขเบาะเป่าเสื้อที่กระเป๋ากางเกงอ่ะ อ่าเออลองเข้าไป เห็นเนาะฟีโน่สีม่วงอ่ะ เปิดเบาะเบาะตรงอยู่ไฟท้ายด้านซ้ายอ่ะ
ไม่เป็นเพราะคนทำไม่เป็น
กุญแจ
ไขอะไรพวกนี้ไม่เป็น
มันไม่มีประโยชน์เลย
มันก็จะโฟกัสอยู่ที่ไว้
ก็มันเอาคนไปช่วยดิ มันจะมีเสื้อกันฝนออกมาปูได้หญิงไม่ใช้แล้ว